สบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยล่ะจ้า มื้อนี้สาวสว่างกับมาโรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร อำเภอพรรณา สกลนครพี่น้อง หมอกันนัดคุณแม่ชีจ้า ตี 5 ตี 5:15 แล้ว สาวสว่างก็ดังเสิร์ดดังเสินมาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งภาพบรรยากาศเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ มวลเพิ่นมาถ่าต่อแถวเต็มนะ ฉันนั่นต่อเจ้าเด้อเอื้อย ไปหาข้าวสู่คุณแม่ก่อน พาพี่น้องเบิ่งนั่น เบิ่งคนกันสะอ่อนแฮงพุ้นน่ะ สะอ่อนคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนมาหาหมอ สะอ่อนคนมาหาหมอ เข้าหน้าฮ้อนเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อากาศบ่หนาวปานใด พากันต่อแถวกัน แถวยาวเหยียดนะพี่น้อง หาข้าวสู่แม่ชีกินซะก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิได้มา ต่อแถวยาวเหยียดไปทางพุ้นแล้ว 6 โมงเพิ่นก็มาคัดกรองล่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าวันอังคารที่ 18 พี่น้องเอ้ย คนอังออซ้อซ้อนแล้ว ไปฝากคิวเพิ่นไว้ ไปหาข้าวสู่แม่ชีกินซะก่อน <laughs> สงสัยสิแม่นคิวที่ 80 กว่าพุ้นล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ 6 โมงหมอก็มาคัดกรองพี่น้อง ก็เอาบัตรประชาชนกับใบนัดไปยื่น แล้วก็วัดความดัน ซักประวัตินู่นนี่นั่น ดังเสิร์ดดังเสินมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เป็นอีกมื้อหนึ่ง ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง คุณแม่ชีก็ถ่าอยู่รถอยู่ รถก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ เอาสำหรับพี่น้อง สาวสว่างคนอีสานก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่เข้ามารับชมมื้อนี้ สาวสว่างก็สิไปหาข้าวสู่คุณแม่ชีกินซะก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดหมอก็สิมาคัดกรองก่อนอันเข้าอันพบแพทย์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า สำบายดีจ้า